แล้ว เจ บี แอล นี้เท่าไหร่พี่คู่นี้
ห้าพันห้าพันห้าพันถ้วน
ห้าพันถ้วนไอ้ยะโอ้ย นี่นะฮะ โอ้ยไม่ใช่จะมาได้บ่อยๆนะอย่างนี้ เดี๋ยวดูรุ่นให้นะ เจ บี แอล ห้าพันถ้วน โอ้โหนี่
ดูอะไรก็ถ่ายให้นะ
ฮะ เนี่ย Yamaha โอ้ Yamaha คู่นี้เท่าไหร่พี่
ไหน
เนี่ยคู่เนี้ย
สี่พัน
สี่พัน
ถูกนะซันซุยนี่เดี๋ยวซันซุยด้วยนะ
โอ้โหซันซุย ซันซุยนี้เท่าไหร่ครับ
สองซันซุยนี่สองพันเก้า
ฮะ
สองพันเก้า
สองพันเก้า
เออเนี่ยตู้เบลอเบล่าเล้ย
โอ
ที่ผมไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะที่เห็นมีเขาบอกมาไม่เห็นมียี่ห้ออะไร ที่ผมไม่เอาไปปนห้องนู้นเพราะอะไรเพราะว่ามัน
อันนี้ ฮะ
มันโนเนมนะพี่
อันนี้เท่าอันนี้เท่าไหร่ดีพี่
ผมว่าน่าจะเอ๊ะน้ำหนักก็พอได้นะ
ก็สองสามพันเนี่ย
พันนึงอะ
แล้วแต่นะ
เออมาเอาเองแล้วกันพันนึง
อ่า มาเอาเลยนะเอาดูดอกนิดนึงดูที่ปั๊บ โอ้โหดอก
คุ้มไหม ร้าน เค เค เครื่องเสียงวินเทจนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับมิตรรักแฟนเพลงที่ชอบฟังเพลงแนวเสียงรุ่นเก่าๆให้คุณภาพเสียงได้ ได้เป็นอนาล็อกอยู่นะฮะ
อ่า ตอนนี้เดี๋ยวจะพามาดูลำโพงนะฮะ ลำโพงที่เห็นพี่กรกฎบอกว่าลูกค้าฝากให้มาขายนะฮะ ที่ว่าโห โอ้ยนี่สวยๆงั้นเลยฮะ Power นะฮะ บิ๊กๆเลย โอ้โหแต่ละดอก เห็น Yamaha เนาะ Yamaha Sony โฮใครที่ชอบลำโพงประมาณนี้นะฮะ
อ่าเลย ผมถ่ายรูปลูกค้า
ไปเขาเขาเปิดไฟเปล่า
เนี่ยต้องค่อยๆเข้าไปเลย
อ่าใครสนใจนะฮะลำโพงแบบว่า ลำโพงแบรนด์นะฮะญี่ปุ่นมือสองนะ แบรนด์ดีๆนะฮะติด เจ บี แอล ก็มี Sony Yamaha นะฮะ ราคา ไม่แพงนะฮะ จับต้องได้แน่นอนเนี่ย เจ บี แอล ตัวนี้ดิ โทรมาหาพี่กรกฎได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะฮะ เดนนอนนะฮะเนี่ย นี่ฮะ เจ บี แอล โห
ผมทำนิดนึง
ก็คือเป็นของลูกค้าฝากขายนะฮะ
ใช่
พี่จำราคาหมดไหมฮะเนี่ย
ผมลงลงใน Facebook กันแล้วนี่
ลงใน Facebook แล้ว
เออ
อ่า เดี๋ยวผมปัก Facebook ไว้ให้นะ
เออ
ทุกคนมาดูได้นะฮะ มาสามารถมาคุยสอบถาม Facebook
เออ ถาม สอบโทรมาถามนะผมเพราะว่าผมว่ามันคงอยู่ไม่นานหรอกมันก็ขายแล้วล่ะ
ฮะ พอเห็นบอกว่าลงปุ๊บมีคนติดต่อมาเยอะเลย
ใช่
เนี่ยโอ้โหยามาฮ่าโอ้โหนี่สภาพ
นี่ผมเห็นในใน Audio
ฮะ
อะไรนะ Society เขาขายอยู่หมื่นหนึ่งพัน
ฮะ
แต่ผมขายอยู่เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
เจ็ดพันบาท
โอ้โห อันนี้คือเป็นลำโพง เขาเรียกว่าลำโพงบ้านแล้วกัน
ใช่ใช่
อยู่บ้านลูกค้าแล้วลูกค้าไม่ได้ใช้
โอ้โหเขาซื้อไปเก็บไว้นานมากแล้วก็ไม่ได้ใช้
อ่า แล้วก็ไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาฝากพี่ขาย
อืมใช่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 
เนาะ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปมาก็ดูก่อน
โอ้โห ไม่ใช่มือสองจากตู้นะฮะ ไม่ใช่มาจากโกดังหรืออะไรอย่างนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มือสองในนี้
อืม
ต้องเรียกมือสองในนี้ถึงจะถูกเนาะ
ฮะ โห สภาพนี่โซนี่เนี่ยผมเห็นโซนี่เนี่ย โอ้โห โซนี่อย่างเงี้ย หรือพ่อค้าจะรับไปขายก็ได้นะ
ผมกลัวมันไม่ทัน
<laughs>
ไม่ทันแล้วมั้งเพราะว่าดูแล้วทางแล้วผมก็คิดว่าราคามัน
ฮะ โอ้โหนี่
ขนาดนี้มันอยู่ไม่นานแล้วล่ะ
ฮะ นี่เจ็ดพันเองนะฮะ ยามาฮ่าเลยนะฮะ
มีดอกถอดดอก
นี่ อันนี้เป็น center นะฮะ
แกะไม่ได้
center มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วย
มีแกะไม่ได้
ได้ไหม
แล้วก็มีข้างนี้ก็เลยถ่ายรูปไปดูหน่อย ปูนนะ
อ่า
โอ้ยขาด
อ่ะ เดี๋ยวผมลอง
อืม
ได้ไหมพี่ แน่นอยู่เนาะ โอ้โห ยังใหม่อยู่เลยนะพี่ แน่นปึ๊กเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ก็คือลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้เลยเนาะ
แกะไม่ได้หน่อยแกะไม่ได้
อืม ไม่มีรอยเลยนะ
แกะไม่ได้ ลองดูขานิดนึงนิดนึง
โอ้โห ยังแน่นปิ๊กเปี้ยเลย นี่มาแล้วครับ โอ้โห แน่น นี่นะฮะ ของยามาฮ่านะฮะ ดูดิ เป็นลำโพง center นะฮะ ใครที่ อ่า เนี่ยอยากจะได้นะฮะ อันนี้อยู่อีกห้องหนึ่งนะ ก็คือใครสนใจนะฮะ ทัก กับพี่กรกฎมาได้เลย นี่นะฮะ แล้ว เจ บี แอล นี้เท่าไหร่พี่ คู่นี้
ห้าพันห้าพันห้าพันถ้วน
ห้าพันถ้วน ไอ้ยะ โอ้ย นี่นะฮะ โอ้ไม่ใช่จะมาได้บ่อยๆนะอย่างนี้ เดี๋ยวดูรุ่นให้นะ เจ บี แอล ห้าพันถ้วน โอ้โหนี่ แอล เอ็กซ์ สามสาม นะฮะ โห แทบไม่ต้องลองเสียงเลยนะพี่ดูสภาพแล้วเนี่ย
ใช่
เพราะว่าอยู่ห้องนี้นะฮะ อันนี้เอาเอามาพักไว้นะฮะ เอ่อ เดนนอน
ผมเอาไปโปรโมทของขายเลย
ฮะ ก็คือลูกค้าฝากนะฮะ
ใช่เขาฝากขาย
มี Onkyo นะฮะ ตัวดำนี้ Onkyo นี่พี่กรกฎแกก็ถ่ายรูปลงนี่ด้วยนะฮะ ลง
เฟซบุ๊ก
ลง Facebook นะฮะ ไปติดตาม Facebook ได้เลยนะฮะ
นี่ก็
ไปดูใน Facebook ได้เลยเนี่ย ออนเกียว
ลูกค้าก็ขอดูดอกดูอะไรก็ถ่ายให้นะ
ฮะ เนี่ยยามาฮ่า โอ้ยามาฮ่าคู่นี้เท่าไหร่พี่
ไหน
เนี่ยคู่เนี้ย
สี่พัน
สี่พัน
ถูกไหม
โอ้ย คู่เนี้ยผมไปดูมานะเขาเขาขายกันเป็นหมื่นเลยนะ
เท่าไหร่ เหรอ
แปดพันกว่าบาทถึงถึงหมื่นนะ
เหรอถึงว่ามีคนติดต่อมาถาม
โอ้โห สี่พันพี่
พอลงสี่พันแล้วคน
ฮะ
กิ้งก้ากันใหญ่เลยเว้ย
โอ้โห โหแค่ เจ บี แอล ตรงนี้ ห้าพัน ก็เหลือเฟือแล้วเนาะ
เออใช่
มีคู่ คือไม่ได้มีเยอะเนาะ
พูดมีแค่อย่างละคู่
<laughs> มีแค่นี้
ใช่เขาฝากขายไม่ใช่ของผมหรอกเขาโอเค
นะ นี่นะฮะ อยู่ในนี้หมดเลยนะ อยู่แค่นี้ ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะพี่
นี่มีซันซุยอยู่นี่ซันซุยนะขายซันซุย
โอ้โห ซันซุย ซันซุยนี่เท่าไหร่ครับ
สองซันซุยนี่สองพันเก้า
ฮะ
สองพันเก้า
สองพันเก้า
เออเนี่ยตู้เบลอล่าเล้ย
โอ
แต่มาเอาเองนะผมไม่ส่งนะ
อ่ะ มาเอาเอง
เพราะว่าผมผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีส่วนได้เสีย
อ่า
ฝากขาย
ฮะ
เออ
โอ้
นี่ยี่ห้ออะไรผมไม่รู้เลย
เนี่ย มีโซนี่ตัวเนี้ยพี่
นี่มันยี่ห้ออะไรวะไม่เคยเห็น
อะไร Infinity ป่ะ หรือว่าอะไร
ยี่ห้อ
ดูตรงไหน
ยี่ห้อไม่น่าสนดูแล้วอันนี้น่าสนไดอะโทน
อ่ะ
เนี่ยร้านมือสองชอบขายยี่ห้อไดอะโทน
แล้วโซนี่นะพี่
ตัวนี้นะตัวนี้นี่ เอาพันเก้าแล้วกันวะ
พันเก้าร้อยบาท
พันเก้า เขาบอกให้ผมตามสบายตั้งราคาแต่ผมดูแล้วราคาที่มันลูกค้าซื้อได้ผมก็เออพันเก้าอ่ะเออ
โอ้โห โอ้โห โซนี่พันเก้าร้อยบาท
เออ
ผมว่าสามพันยังขายได้เลยเนี่ย
ให้คนมาตัดไปขายเนี่ยไดอะโทน
อ่าเผื่อใครเอาไปขาย โอ้โห ไดโทนนี่ตัวนี้
เนี่ยไดอะโทนตู้ สูงโอ้โหหนักเนี่ยยกไม่ขึ้นเลย นง
ฮะ โอ้โห
ขายเท่าไหร่ดีอ่ะเนี่ยไดอะโทน
อ๋อไม่ตั้งราคาด้วย
เอา
hardcore มาก
เอาสี่พันแปดแล้วกันอ่ะ
สี่พันแปด
เออสี่พันแปดอ่ะ
โอ้โห
แต่มาเอาเองนะผมไม่ส่งนะ
ฮะ
เออใครไวใครมาไวก็ผมก็ให้อ่ะ เนี่ยไดอะโทนดูดิดูรุ่นดิ นะ ดี เอส สามร้อย ซี ซี ไดอะโทนก็คือ Mitsubishi ไง
ฮะ
เออ สี่พันแปดนะ ช่วยผมจำนะถ้าเกิดผมจำราคาไม่ได้ท้วงเลยนะว่า
สี่พันแปด อ่าดูในคลิปนะ
เออบอกผมดูมา สี่พันแปด แล้ว
ฮะ
พอราคามันเขาให้ผมตั้งเองไงลูกค้า ผมก็เลยไม่นั่น
อ่า โหแล้วซันซุยพันกว่าบาท
เออ
เอ้ยสองพันกว่าบาทนะสอง
สองพันเก้า
สองพันเก้า
เออ
ผมจะจำไม่ได้ละโอ้แล้วอันนี้ไม่เกี่ยวนะพี่
อันนี้เป็นของที่ผมยังไม่ซ่อม
เครื่องเสียงยังไม่เกี่ยวเนาะ
ใช่ นี่ดูคุณดูกองเพียบเลยยังไม่ได้ซ่อมเลยเพราะว่าของที่ผมจะเอาจากที่นี่ไปก็คือของที่ซ่อมแล้วที่จะเอาไป
อืม อันนี้ที่เปิดนี่คือยามาฮ่าตัวตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้เท่ากันไหมฮะ
ใช่ยัง ตัวนี้
คนละซีรีส์กันกับตัวนู้นเนาะ
เออผมผมขายเท่าไหร่วะจำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปดูใน Facebook
สึกซีรีส์นี้อะไรสี่พันกว่าบาทนะตรงนี้ที่เมื่อกี้
ใช่นี่นี่ดูดีๆนี่ผมบอกรุ่นให้น่าจะเป็นสามร้อยนะทีนี้สามร้อยผมขายเท่าไหร่
อยู่ในเฟซนะฮะ
นี่นะคู่นั้นคือสี่พันห้า
ฮะ
เอ เอส สามร้อยนี่คือคู่นี้หกพัน
อืม
นะ
หกพัน
เออ
ตัวนี้
เออคู่นี้เจ็ดพัน
ตัวนี้เจ็ดพัน
นี่รุ่นใหม่หน่อย
อ่า ยามาฮ่านะฮะ
เออตู้ดำนี่เจ็ดพันนะผมลง
ไม่ไม่รวมไม่รวมกับข้างบนเนาะ
เซ็นเตอร์ไม่รวม
center center เท่าไหร่ไม่รู้
เซ็นเตอร์รู้สึกผมจะขายสองพันสองมั้ง
สองพันกว่าบาท
เออ
อ่าโหหลักพันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะ
เออไม่มีแล้วหรอกลำโพงราคาขนาดนี้เอาลำโพงที่ผมไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะที่เห็นมีเขาบอกมาไม่เห็นมียี่ห้อที่ผมไม่เอาไปปนห้องนู้นเพราะอะไรเพราะว่ามัน
อันนี้ ฮะ
มันโนเนมมันนะพี่
อันนี้เท่าอันนี้เท่าไหร่ดีพี่
ผมว่าน่าจะเอ๊ะน้ำหนักก็พอได้นะ
สองสามพันนี่ไหม
พันนึงอะ
แล้วแต่นะ
เออมาเอาเองแล้วกันพันนึง
อ่า มาเอาเลยนะเอาดูดอกนิดนึงดูที่ปั๊บโอ้โหดอก
คุ้มไหม
ไม่ได้เลยมั้งพันหนึ่งเนี่ยฮะ
แต่มาเอาเองนะพันหนึ่งผมไม่เนี่ยนะเออมาเอาไปเองแล้วกัน
อ่ะ อ้าวโอ้โหนี่ดูดอกดิอืมหมดหมดแล้วฮะเดี๋ยวหมดแน่นอน
ใช่มีคู่นี้น่าขาย
โอ้ ใช่เจมี่
ผมไม่เอาข้างบนเลยคู่
อันไหนอันอันไอ้ลูกใหญ่นี่ป่ะ
เออคู่ Infinity
อันนี้ด้วยเหรอฮะเอาเห็น
เอ้ย Infinity ไม่ใช่ Infinity นี่สต็อกผม
เห็นแอบแอบอยู่ตรงนี้อุ้ยอันนี้นะฮะตัวนี้นะ
Infinity อันนี้อันนี้สิบห้านิ้วนะ
สิบห้านิ้ว
เออ
อันนี้ Infinity คู่เลยเนาะ
ใช่
โอ้ตัวใหญ่มาก
อันนี้สต็อกผมไม่เกี่ยวกับลูกค้านะ
อันนี้เราดูกันสดๆเลยนะฮะเรา
ยก
อันนี้คือสต็อกของของพี่
ที่ร้าน
โอ้โหเป็นเริ่มเท่าไหร่ครับนี่
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองโอ้ใหญ่ดำเบิ่มเลย
ใช่ซูเปอร์สิบห้านิ้วนะนี่
โอ้โห สองหมื่นสองเองนะฮะ
เออสองหมื่นสอง Infinity นะนี่
โอ้รีบมาเลยเนี่ย
ผมไม่
อันนี้ไม่ใช่ฝากขายนะ เป็นของพี่เลย
อันนี้อันนี้ของสต็อกที่ร้าน แต่ผมไม่มีที่โชว์ไงก็เลยมาเก็บไว้ก่อน
ฮะ โอ้แต่สวยนะ
นี่ดูไม่มีริ้วรอยไม่มี
อันนี้ลองได้นะใช้ได้แน่นอน
ลองได้ นี่สิบห้านิ้วนะ
ฮะ
เออเสียงกลางสองเสียงแหลมหนึ่ง tweeter เสียงกลางปรับได้
ฮะ
โอ้โห ใช้งานได้หมด ดูเฉพาะดอกก็คุ้มแล้วสิบห้านิ้ว
นี่มันประทับ Infinity เลยนะ
ใช่
เนี่ยตัวซับวูเฟอร์ไอ้ตัวตัวเนี้ยอวย
ใช่ หนักนะคู่นี้หนักเรียกว่าหนักพอสมควรอ่ะเวลา
ฮะ
เวลายกต้องสองคนนะ
โอ้คลิปนี้สุดยอดเลยนะพลาดคลิปนี้แย่เลยนะฮะ ต้องมาเลยนะฮะเนี่ย
ของของถูก
ผมว่า จริงๆมาเหมาได้หมดเลยนะเนี่ยเหมาเหมาได้ไหมพี่เหมาได้เนาะราคานี้แหละ
เหมาเหมา ใช่มาเหมาไปขายได้
เนี่ยบอกได้เลยนะสี่สี่พันห้าอย่างเงี้ย
ผมเกรงใจลูกค้าไงเพราะว่าเขา เขาก็บอกผมบอกว่าให้ช่วยเอาไปหน่อยเพราะว่ามันเกะกะบ้านเขาก็เลยเออมาช่วยขายหน่อย
ฮะ ฮะ หลายเจ้า
ผมไม่ไม่มีส่วนได้เสียอะไรกับเขาฮะคือ
คือที่มานี่หลายเจ้าไหมฮะหรือว่า
เจ้าเดียว
เจ้าเดียวเขาสะสมเยอะขนาดนี้เลย
ใช่ โอ้ยที่บ้านไปดูอีกผมว่าน่าจะมีอีกนะ
โอ้โห อันนี้คือมาจากเจ้าเดียว
ใช่เจ้าเดียว
โอ้โห
บงจาโม่
อืม โอ้นี่คู่เท่าไหร่พี่ไอ้ตัวนี้
ชาโม่
อ๋อนี่ชุดนี้นี่เนาะว่ามันอยู่ชุดเดียวกันป่ะ
อันนี้เขาจะไม่บอกราคา อันไหนถ้าเกิดเขาบอกให้ผมตั้งราคาผมก็ตั้งแต่ไหนถ้าเกิดเขาไม่พูดผมก็ไม่บอก
ตั้ง ยังไม่บอก
เออ
โอ้รีบมานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ถ้าเกิด ทักทัก
ฮะ
บอกผมนะว่าเห็นราคานี้นะเพราะว่าบางทีผมจำไม่ได้หรอก
ฮะ จะไม่ได้
เพราะว่าราคาเขาให้ตั้งผมก็
อ่าถ้าถ้าดูในคลิปนะมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวที่เราถามราคาเมื่อกี้เนาะ
อืม
ตัวไหน รู้สึกว่าจะถามไปเกือบทุกตัวเลยมั้ง
ใช่ใช่ใช่
เดนนอนอ่ะเดนนอนตัวนี้
แต่ตอนนี้ขายอยู่ห้าพัน
ห้าพัน
เออ
นี่นะฮะเดนนอนตัวนี้ห้าพันบาทเอง
เออ
โอ้โหดูลำโพง
นี่หนักนะหนักเลยโอ้โหผมนี่
ฮะ เนี่ยโหตัวเนี้ยผมว่า สวยงาม เจ บี แอลตัวนี้ฮะ
สุดแล้วนะห้าพันห้าเลยนะห้าพันห้าพัน
ฮะ ห้าพัน
โทษโทษห้าพัน
ผมผมก็จำไม่ได้แล้วเนี่ย หลายตัวงงนะฮะแต่ไม่เป็นไรเอาเอาคลิปมาดูแล้วกัน
เออ
เนาะแล้วก็ไปในเฟซก็ได้
ไปจบ
นะฮะอันนี้ทุกตัวถ่ายรูปลงในเฟซอยู่แล้ว
ครับ
อยู่คนละห้องนะฮะแต่ว่าให้โทรมาติดต่อพี่กรกฎก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวพี่กรกฎพามานะเอารถเข็นมาเข็นได้เลย
ครับ
จะเอาทั้งหมดก็ได้นะฮะ ราคานี้เลยนะฮะ ยิ่งกว่าส่งอีกนะ
เอาเก็บไว้ที่บ้านเผื่อวันดีคืนดีขายต่อ
ฮะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่แนะนำให้ทำกันนะฮะเพราะว่า เล่นเอาลำโพงสวยๆคู่เดียวก็จบแล้ว
ฮะ คือถ้าเกิดซื้อไปฟังนะได้เนาะรีบมาดูนะฮะใครที่ต้องการของถูกนะ ยี่ห้อระดับนี้นะฮะ